อิตาดาคิมัส โอไฮโอโกไซมัส ตอนเช้านะคะ เนื่องจากร้านอาหารยังไม่เปิด บิมก็เลยจะพาไปกินที่อื่น เพราะว่าที่โรงแรมมันก็ไม่มีข้าวกินอ่ะ มันเป็นโรงแรมถูกใช่ปะแล้วที่ที่จะพาไปก็คือ convenience store จะพาไปแนะนำให้รู้จักทีละเจ้าละกัน เพราะว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะมี convenience store หลายเจ้ามาก เช่น เซเว่น อีเลฟเว่น Lawson Family Mart ซึ่งของอร่อยจริงๆนะ กินกัน ตามมา ร้านแรกวันนี้ที่จะพาไปก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น จุดเด่นของ เซเว่น อีเลฟเว่น ญี่ปุ่นก็คือข้าวปั้น ข้าวปั้นเขาอร่อยมาก คือ อาหารเขาจะดีกว่า convenience store แบรนด์อื่นในญี่ปุ่น ที่เหลืออยู่นะ ที่เหลืออยู่เท่านั้น เพราะว่ามันขายดีมาก ปลาแซลมอน ใช้น้ำผึ้งย่างกับไข่ปลาแซลมอนรสโชยุน่ากินนะดูที่ดูไข่ดิ มันดูลงรูปแบบ แล้วอันเนี้ยเขาจะแยกสาหร่ายกับแยกข้าวไว้ ให้สาหร่ายมันกรอบเวลาใช้กินทันทีอ่ะ นี่ก็อร่อย อันนี้ผักดอง ดูตัวอักษรไหมนะคะ จะไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะคะ ก็มั่วแล้วกัน แต่อร่อยจริงๆ อร่อยทุกรส ลิ้น ลิ้น smoke smoke tongue อันนี้แฮมสด อร่อย แต่ว่ามื้อนี้ยังไม่ใช่ นี่ขนมของกินตอนเย็นก่อนนอน
ทำไมอ่ะอยากกินแฮมสดเลยอ่ะ
แฮมสดกินเลยเหรออ่ะกินนะเขาอยากกินกินเลยก็ได้ ปูอัดแบบมีชีสข้างในตัวนี้อร่อยมากรสวาซาบิเด็ดมาก แต่นี้รสชีสก็อร่อย ต้องกินอ่ะ พลาดไม่ได้นะคะ ใครพลาดไม่พลาด สตริงชีส อร่อย แล้วมันปกติจะมีแค่รส smoke กับรส plain แต่อันนี้เป็นรสใหม่ชื่อรสหอย หอยเชลล์โฮตาเต้ หนึ่งใน item ที่ต้องตบกลับเมืองไทย อันนี้เป็นแตงกวาเค็ม ปกติกินในร้านเหล้า ซึ่งชอบมาก แต่จำไม่เคยกินในเซเว่นนะ เดี๋ยวลองดูว่าจะอร่อยหรือเปล่า โปเกเร drink โยเกิร์ต สำหรับพวกธาตุแข็งอย่างเพื่อนพี่แวว เอาไว้มีปัญหาเดินทาง ถ่ายไม่ออก ใช้ตัวนี้ได้อ๋ออีกตัวที่แนะนำก็ตัวนี้ เมืองไทยเรียกว่าอะไรนะ ยาคูแบบขวดบิ๊ก สำหรับมีปัญหามากจริงๆ กินไปทั้งขวดรับรอง เสร็จ
ごひゃくじゅうにえんお預かりします。
อันนี้แบบของรางวัลจะเป็นพวกเหล้าบุหรี่ อันนี้ของรางวัลจะเป็นของในร้านธรรมดา ราเมงหนึ่งถ้วย อ่ะ อันนี้ใส่มา
はい、ありがとうございます。
ต้มยำกุ้ง
จริงเหรอ
ต้มยำกุ้ง ข้าวปั้น มีซื้อมาสองรส แต่ขอขโมยกินรสอิกุระ ไข่ปลาแซลมอนก่อนนะ ก็ดึงออกมา คีบมันออกมา ก็จะได้สาหร่ายที่ใหม่และกรอบ ไม่เปียกติดข้าว อิตาดาคิมัส อืม เป็นเม็ดๆอ่ะรสชาติเข้ากับข้าวมาก ไม่เหม็นคาวด้วย ไข่เป็นไข่อ่ะ ขออีกคำหนึ่งได้ป่ะเดี๋ยวค่อยเหลือให้นะ ปลาแซลมอน ปิ้งใส่น้ำผึ้ง อืม เพราะตอนแรกเห็นว่าเขียนว่าใส่น้ำผึ้งกลัวหวานไง เพราะเป็นคนไม่กินหวานเลย แล้วปรากฏไม่หวานสักนิด มันเป็นแซลมอนแดดเดียว คือเค็มๆอะค่ะ แล้วเนื้อเป็นริมมาแสดงว่าใช้แซลมอนสดมาทำ ไม่ได้ใช้แซลมอนแบบราคาถูกและป่น มันถึงขาย สองร้อยยี่สิบ เยนไง เพราะมันมีคุณค่าของมัน เห็นคุณค่า หกสิบบาทมัน อร่อยอะ ชอบ อิตาดาคิมัส อร่อย แฮมสดไม่มีเมืองไทยหรอก เพราะว่ามันต้องเก็บไว้ที่เย็นแล้วมันรักษายาก มันจะออกรสเค็มๆ แล้วแบบนิ่มๆ คล้ายๆ smoked salmon ใช่ มันคือ Parma ham ถ้าเกิดคนที่รู้จักนะคะ แต่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่า นามะแฮมู แตงกวาเผ็ด หรือนี่ไม่ค่อยเผ็ดหรอก เผ็ดนิดๆ อืม กรุบๆ กรอบๆ เค็มๆอ่ะ อร่อยอร่อยชอบ
กินเข้าไป
ให้ดูก่อนว่าข้างในจะเป็นยังไง ชีสสามชนิดอยู่ในปูอัดแท่งเดียวค่ะ ต้องแช่เย็น เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าต้องแช่เย็นนะคะ ดังนั้นคนที่ซื้อมาอย่าลืมเอาแช่เย็น เพราะพวกที่ต้องแช่เย็นมันจะอร่อยในตู้เย็น เฮ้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  กินแล้วนะ มันทำเหมือนปูยักษ์ มันไม่ใช่เนื้อปูยักษ์นะ เนื้อปูอัดนั่นแหละ
อันนี้อะไร เบรกปะเบรก
สเต็ก <laughs> สติงชีสรสโฮตาเตะ หอยนางรม เอ้ยไม่ใช่หอยนางรม หอยเชลล์ sorry สิ สีมันขาวมาก สมกับชื่อแบรนด์ของมันว่าทำมาจากชีสฮอกไกโด มันจะเป็นเส้นเล็กๆอ่ะ พอกัดไปมันก็จะไปกิ๊ดกิ๊ดกิ๊ดอ่ะ คือเส้นมันละเอียดมากเนี่ย เห็นป่ะคะ รสโฮตาเตะเป็นรสที่ไม่เคยกิน ไม่เห็นหอยหอยเท่าไหร่เท่าไหร่ ชอบรสสีฟ้า รสนม รสชีสดั้งเดิมของมัน original และคุณคนนี้ก็คือตากล้องของเรา วันแวของวิวัฒน์ผู้มีปัญหาทางด้านการขับถ่ายเวลามาเที่ยว
เอ จะพิสูจน์แล้วนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกไหม กินหมดเลยคนเดียว อันนี้คือแบบไม่ให้พิธีกรกินด้วย
เชิญ
มันก็อร่อยนะ เหมือนแบบ เหมือนยาคูที่มันรสไมล์ๆหน่อยเปล่าวะ เออเออเหมือนโยเกิร์ตน้ำ
มันคือโยเกิร์ตน้ำ เกลี้ยงแล้วค่ะ
หรือมันต้องกินสองขวดหรือเปล่า ธาตุแข็งเหลือเกินอะ ท้าพิสูจน์กันคืนนี้
อิตาดาคิมัส หลังจากเหนื่อยมาทั้งวัน แล้วตอนแรกทุกคนก็บอกว่าฉันไม่หิว
อยากกินอะไรเล็กๆน้อยๆเท่านั้น
อืมกรุณาดูบนโต๊ะสิ่งที่ได้มาหลังจากวิ่งเข้าเซเว่นก่อนกลับมาห้อง
แต่
<laughs> ตัวนี้
This is Odeng ค่ะ
โอเด้งค่ะไม่ไหวจริงเห็นแล้วอยากต้องการซุปร้อนๆให้เราชิมอร่อยป่ะโอเด้งของเซเว่นคือที่สุด อันนี้ยิ้มเรียกว่าถุงทอง จริงๆภาษาญี่ปุ่นมันเรียกว่าถุงถุงแห่งความโชคดี มันคือข้างนอกด้วยเป็นฟองเต้าหู้ทอดอะค่ะ ข้างในเป็นโมจิ
เออไหนเป็นตัวใหม่อีกคะ
เหลือก็เหล่าสลัด สวยๆไงหอมๆอันนั้นผักกาดดองเค็ม
เป็นแบบพวกเครื่องเคียงอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม บวดกินกับสลัด แฮมกินกับสลัด ลิ้นกินกับสลัด ผักกินกับสลัด สลัดเต้าหู้ โอ้ดูดิหอมๆทั้งนั้นอะมีแต่ของหอมไปเลยก็หมด แต่ญี่ปุ่นเวลาทำงานเสร็จทุกคน ก่อนกลับบ้านเขาจะพูดว่า โอซึคาเรซามะแปลว่าขอบคุณที่ทำงานหนักนะคะ เซโนโอซึคาเรซามะเด
คือฉันอาจจะแบบเกินเยียวยาหรือเปล่า
พรุ่งนี้ลองกล่องใหญ่ดีร้อยห้าสิบเท่า แต่ว่า เวลากินของหวานเสร็จใช่ป่ะชอบอยากกินชาขมๆอ่ะอันนี้ก็อยู่ใกล้เซเว่นพาไปกินชาในเซเว่นดีกว่านอกจากนี้ก็จะแบบไปเก็บตกด้วยว่าเราพลาดอะไรในเซเว่นไปบ้าง ตัวนี้ตัวใหม่อ่ะตอนอยู่ไม่มีอ่ะ เขียนว่าชาพิเศษ นี่ lemon water ก็อร่อยเป็นน้ำใส่วิตามินซีคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาจะเป็นหวัดหรือว่าเป็นอะไรเขาจะกินวิตามินซีกันใช่ปะจะมีตัวนี้แนะนำอร่อย แล้วก็มีมัตสึยะ cider อะแต่ว่าแบบมันจะเป็นคล้ายๆ cider ที่หวานนิดๆคล้ายๆมันจะคล้ายๆสไปรท์แต่มันก็ไม่หวานแบบไม่หวานอย่างนั้นอ่ะ อร่อยกว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยถ้าชอบกินตอนแบบท้องอืดอยากให้แบบลมออก ตัวนี้ชอบ คือสิ่งที่ญี่ปุ่นกินเป็นประจำคือชานอกจากนั้นก็จะสับเปลี่ยนรสชาติให้มันใหม่ขึ้นเรื่อยๆเพื่อขายของแต่ชาญี่ปุ่นเนี่ยมันมีวาไรตี้นะจ๊ะอย่าดูถูกต้องลองถ้าเกิดพวกที่แบบไม่กินชาหวานนะแนะนำเลยว่านี่คือสวรรค์อย่างเช่นชาสดก็จะเป็นแบบ เป็นรูปใบไม้นะก็จะมีคันจิสองตัวนี้ให้สังเกตไว้ แล้วก็อย่างตัวนี้ก็จะขมน้อยซึ่งปัจจุบันมีขายที่ไทยแล้วจ้าของโปรดขมมากเป็นตัวนี้ยี่ห้อเดียวกันแต่ให้ดูคันจิตัวนี้ว่าขมมาก ต่อไปชาหลังอาหารอูด้ง จะเป็นสิ่งที่คนไทยคุ้นเคยนะร้านอาหารญี่ปุ่นใช้เยอะรสก็จะแบบหอมๆหน่อยแล้วว่าตัวนี้ มุกิชะแปลว่าชาข้าวมีสองแบรนด์ อันนี้ก็จะแบบหอมเหมือนหอมกลิ่นข้าวคั่ว เบเกอรี่ที่เซเว่นก็ไม่ธรรมดานะขนมปังอ่ะแบบมันเยอะมากหลายชนิดเช่นแบบที่เมืองไทยไม่มีนะก็จะมียากิโซบะปังอย่างเงี้ย แล้วก็มีคาราเก้ปังแต่ที่ love สุดนี่ตัวนี้ นี่ไส้กรอกชีส เวลาแบบไปเรียนนะทำข้าวกล่องไม่ทันก็จะมาหยิบอันนี้วิ่งมาหยิบกินเพราะว่ามันจะมีมัสตาร์ดเผ็ดๆอยู่ข้างในนิดนึงด้วยแล้วก็เป็นไส้กรอก ไส้กรอกเขาก็ไม่ใช่กรอกแบบแป้งๆอ่ะไส้กรอกดีก็เลยชอบ พอปั้นบ๊วยตรงลูกศรสีแดงฉีกมันลงมา ตู้บ๊วยที่นี่นะจะออกรสเปรี้ยวๆเค็มๆแต่เน้นไม่ที่เค็มมากกว่า ชอบตอนแรกไม่เข้าใจเลยว่ากลับมาญี่ปุ่นว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงกินข้าวกับบวยเม็ดหนึ่งได้ พอมาอยู่แล้วเข้าใจละ บวยเขาหอม รสชาติจัดมากคือสามารถกินเนื้อที่เล็กๆกับข้าวได้ตัวนี้เขาผสมงาเข้าไปด้วยที่เพิ่มความหอมอีกอะ ต่อไปลิ้น อันนี้เป็นเลมอนฟูมิคือมีกลิ่นเลมอนด้วย เปิดออกแล้ว เวอร์ชันนี้หนาใช่ อ่ะ อืม มันกรุบกรุบ smoke ด้วยคือจะหอมทั้งควัน smoke แล้วก็หอมเลมอนกินได้เรื่อยๆไงประเด็นคือลิ้นมันกินได้เรื่อยๆ อร่อย